ให้พนิดา นะเลือกเอา เลือก จะเอาอันไหน ให้เขาเลือกก่อนนะ ให้พนิดาเลือกก่อน เอาไปเยอะๆเลย
เอาไปเยอะ
ใช่
ๆ เดี๋ยว เยอะเลยก็
เอาไปกิน เอาไปแจกต่อก็ได้นะ เอาไปทำบุญ ไปเยอะๆ นะ
ครูบาอยู่ในวัดเหรอ
พักที่วัดเนี่ย วัดเจดีย์อะ เจดีย์ศรีเวียงชัย มาได้ 3-4 วันแล้ว เห็นไหม ไม่เห็นอ่ะ เพิ่ง
เอ๊ะ แต่ว่าสุรกาย
เออ ใช่ ใช่ ใช่
กินน้ำมาก จะอะไรนะ สาธุ อะไรนะ สาธุ
นะ กินน้ำเยอะๆ นะ อากาศร้อน กินน้ำเยอะ
ๆ กินน้ำเย็น
เออ กินน้ำเย็น มีน้ำแข็งเหรอ เออ มีน้ำแข็ง
ก็คือซื้อ
แล้วไม่มีรถเข็นเหรอ รถ
ไม่มี เดินไม่ได้นะ
ฮะ
ไม่สบายแล้ว เดินไม่ได้นะ
ไม่ เรานั่งได้ นั่งรถเข็น เอาไว้นั่งรถเข็นไฟฟ้าไหม แต่นี่ไม่มีไฟฟ้านะ
ไม่มี
ไม่มีไฟฟ้า
ไม่ใช้ไฟฟ้า แต่ใช้เทียน
อ๋อ ใช้เทียนนะ ยังทอผ้าได้นะ
ทอผ้าได้
ทอผ้าได้
ทอกระเป๋า
ทอกระเป๋า
แต่ว่าก็คนอื่นก็ทำให้ก่อนแล้วก็คือ
โอโจเคลนะ แข็งแรง แข็งแรง
พอแล้ว
ถึงแม้เราจะป่วยกาย แต่ว่าใจเราไม่ป่วยนะ เออ ใจเราดี ใจเรามีความสุขนะ โปรโมโชเปอร์ โอโจเคลนะ เด็กๆ อ่ะ เด็กๆ อ่ะ
นี่ได้ไหม
นี่ นี่
ก็คือ
อะไรนะ
เนี่ย เอาได้ไหม
ได้
เยอะละ เยอะละ ไป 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 นม แล้วก็นมโอวัลติน แล้วก็มาม่า แล้วก็
นะ เดี๋ยวแบ่งให้คนอื่นด้วยนะ แบ่งให้
ยิ่งว่า